มาหมุนตรงหมุนตักอีหยังคะ
จะ
หนูมีให้คุณหมอได้ฉีดวัคซีนสัก 10 เข็มไปเลย ไม่กลัวหนู ไม่รู้ว่าหนูกลัวเข็มเลย ไม่อยากเข้าไป พ่อจ๋าจัดให้เลยจ้า ตอนแรกมามีไปกับพี่โอแล้ว มามีลงรถ
ทำไม
จะให้อีหลาเผชิญชะตากรรม
ไม่ใส่ไม่ดี
หาไฟก่อน อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง
เพลงเพิ่นเลยสิเสียจ่อย
มันร้องว่าจังไหนสักทำนองเลย
ทำไมไม่เสียงไหล
สุดสู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครู เออ <laughs> บ่มีดอกเออ ชวนใจหวั่น ถึงเพลง แตกเลย แตกแล้ว
หนูไม่ได้เฮ็ดแหม
อีหล่าเฮ็ด
มันไม่ตั้งไม่ดีเอง
อีหล่าเฮ็ด อีหล่าด่ามามีในใจว่า โอ๊ย ร้องจะได้มันร้องบ่ม่วนแท้
ต้องค่ะ
เข้มบ่จ๊ะ
เข้มค่ะ
หอม หอม หอมไหม
เหม็น
หอม
เหม็น
บ่เสีย
เหม็น
หอม
นี่เขาหอมของแท้ใช่
นี่
เหม็น เหม็น เหม็น
หอม นี่ ไม่ร้อน
เค็มมากเลย
หน้าหนาวยังไง ทำไมมันร้อนอย่างนี้คะ สวัสดีนะคะทุกคน ขอเชิญเข้ากลุ่มกับพวกเราได้นะคะ
ไปร้องไห้ตอนไปฉีดยา
ทำไมเบ๊กตัดผมอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้
ใครตัดให้
แล้วเบ๊กไม่ร้องไห้เหรอตอนฉีดยาลูก
ไม่
เก่งนี่ คนร้องไห้เป็นคนอะไรนะเบ๊ก เบ๊กไม่กล้าพูด
เป็นคนอ่อนแอค่ะ
ขี้ดื้อแล้วไปฉีดยาร้องไห้
ไม่ใช่
ส่วนมากคนดื้อจะร้องไห้เวลาฉีดยา
ใช่ไหม
แล้วก็ดื้อมากด้วย
เย้
คนดื้อฉีดยาร้องไห้
เย้ เย้
เย้
เย้ ตอนนี้หายเจ็บยัง
หายแล้วค่ะ แต่ว่ายังเป็นฮูเซเว
เป็นฮูเซเว
เป็นฮูเซเว เฮ้ย หลานพ่อใหญ่เอกเด้
เป็นฮูเซเว
ก็ยังได้หัวเหมือน
ไปเล่นกัน
ไปไหนอีก
ไปเล่นไหนกัน ชวนกันไปเล่นไหนอีก
ไปเลย ไปกับ
ไปแล้ว ชวนกันไปแล้ว อย่าลืมพากันเข้ามาแต่งตัวด้วยลูก
ให้แต่ก่อนฉีดยา แต่ว่าพอถืกเข็มแล้วบ่ให้ ว่าซั่นเพิ่นว่า